ครับ สวัสดีวันอังคารครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมครับ เป็นมื้อสิ้นสุดของเดือนตุลา คำว่าสิ้นสุดก็หมายถึงสิ้นสุดดับไป โดยที่บ่กลับมาอีกเลยครับ ใน พ.ศ. นี้ ในวันนี้ ในวันที่ 31 นี้ครับ ผมจะมาสรุปเกี่ยวกันกับออกพรรษาครับ กับชาวบ้านทุกรูปทุกนามครับ ผมอะภิ.ธรรมะ ผมได้เห็นชาวบ้านที่พากันจัดกิจกรรมเกี่ยวกันกับงานออกพรรษาครับ โดยที่บ่ได้เข้าใจความจริงแล้วว่าออกพรรษาหมายถึงอิหยัง ออกพรรษานั้นมันเป็นกิจกรรมของผู้ไปบำเพ็ญภาวนา ผู้ไปรักษาพรหมจารีอยู่ในอันพระธรรมคำสอนครับ ของพระผู้เป็นพระภิกษุ ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั่นแหละครับ เป็นบรรพชิตเพื่อจะไปขัดเกลากิเลส เพื่อจะไปรักษาความดีงาม รักษาศีลนั่นล่ะ รักษาพรหมจารี บ่ไปด่าไปป้อย บ่ไปออกนอกลู่นอกทาง บ่ไปเหยียบข้าวชาวบ้านครับ เวลาหน้าฝน จั่งว่าให้อยู่คงที่ครับ บ่ให้เดินทาง นี่ล่ะมันถึงมีเข้าพรรษา เข้าพรรษาหมายถึงจำศีลอยู่ที่ หมายถึงให้ผู้ไปรักษาวินัยครับ ตามพระธรรมคำสอนนั่น บ่ให้ไปเฮ็ดผิดนั่นล่ะครับ บ่ให้ไปเหยียบข้าวชาวบ้านครับ มันเป็นยามไร่ยามนา มันเป็นยามฝนครับ ถึงได้กำหนด 3 เดือน บาดนี้ครบ 3 เดือนแล้ว เป็นวันออกพรรษานั่นครับ ตามที่จริงนั่น ชาวบ้านเฮาถ้าเข้าใจความจริง จะออกพรรษาตามเพิ่นก็บ่ผิดครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าใจจั่งซั้นครับ นี่ล่ะ ผลสุดท้ายไม้ขีดก้านเดียวมันทั้งไหม้เบิดป่าเบิดดงเบิดบ้านเบิดเมืองครับ เพราะว่าลูกหลานเฮานั้นบ่ได้เข้าใจคำว่าออกพรรษาจริงๆ บ่ได้เข้าใจวัฒนธรรมที่แท้จริงที่เพิ่นบัญญัติไว้ เพิ่นรู้แจ้งเห็นจริง จั่งได้มาสั่งมาสอนกันครับ จั่งได้มาเทศน์สู่กันฟัง บาดนี้ลูกหลานเฮานั่นครับ ผมห่วงลูกหลาน บ่ได้เข้าใจอิหยังเลยครับ นี่แหละคำว่าอันตรธานไปก็ได้ ความจริงมันอันตรธานไปครับ เฮาสิบ่ได้รู้ความจริงอิหยังเลย เป็นธุรกิจกันไปเบิดครับ คำว่าออกพรรษานั้น ผู้อยู่เป็นรักษาพรหมจารี เป็นบรรพชิตภิกษุทั้งหลายนั้น ก็บ่ได้สามารถปกป้องดูแลชาวบ้านได้เลย บ่ได้เข้าใจอิหยังเลยครับ นี่ละหมายถึงซ่อยเหลือกันบ่ได้ครับ เพราะฉะนั้น ดีหรือบ่ดี ดีหรือชั่วนั่น มันเป็นที่พึ่งของตนของตนจริงๆ ครับ จั่งว่าเฮาบ่ได้เข้าใจ ดีหมายถึงอิหยัง ถูกหมายถึงอิหยัง ผิดหมายถึงอิหยัง สรุปแล้วเฮาบ่ได้เข้าใจผิดหรือถูกครับ ที่เฮาเฮ็ดกันอยู่นั่นครับ ออกพรรษานั่นครับ ออกก็ออกไปซื่อๆ ครับ บ่แตกต่างกันกับละครน้ำเน่าครับ สร้างเล่นกันไปซื่อๆ ครับ ผลสุดท้ายก็ล้มเหลว ก็อยู่ในความมืดมนกันไปอีกครับ ปีหน้ามาก็ออกพรรษาก็หาประทัดมาจูดกันอีกครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอย ผู้เป็นผู้นำของหมู่บ้านก็บ่ได้เข้าใจเรื่องนี้ครับ ผู้ไปเป็นบรรพชิต ไปรักษาวินัยนั่นก็บ่ได้เข้าใจวินัยจริงๆ ก็บ่สามารถจะซ่อยเหลือกันได้ครับ เพราะฉะนั้นมันถึงจม มันถึงเป็นดิ่งครับ เป็นดิ่งจมลงฝังดินแน่นครับ บ่ได้เห็นคำสอนที่แท้จริง ผมเว้ามาพี่น้องอาจสิฟังบ่เข้าใจ หรือบางคนอาจสิบ่ฟังเลยครับ กดหนีไปเลย มันเป็นเรื่องปกติครับของชาวโลก มันเป็นเรื่องปกติครับ ผมเว้าก็เป็นเรื่องปกติของผู้ผมอยากเว้า ผู้อยากฟังก็เป็นเรื่องของผู้ปกติของผู้สนใจฟัง ผู้บ่สนใจฟังมันก็เป็นปกติครับ นี่คือสิ่งที่มีจริงครับ บังคับบัญชากันบ่ได้ เป็นเรื่องปกติครับ ไห้ก็มีจริง หัวก็มีจริง ดีใจก็มีจริงครับ โกรธเคืองขุ่นใจก็มีจริง นี่แหละครับ จั่งว่าผมได้มาเล่นนำพี่น้องครับ มื้อนี้มันเป็นมื้อวันออกพรรษาครับ จั่งว่าผมเห็นนั่น ละครน้ำเน่าเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นครับ สร้างมาแล้วก็บ่ได้รุ่งเรือง บ่ได้ต่อยอดกันไปได้ครับ ล้มเหลว บ่แตกต่างกันกับบักอึบักแตงมันเน่าคาไฮ่ครับ <coughs> นี่แหละครับ จั่งว่าอดสงเวทนาบ่ได้ครับ ทั้งสงสารตัวเองแล้วก็สงสารหมู่ครับ จักสิซ่อยกันได้จั่งใด จึงจะเข้าใจความจริงจริงๆ ครับ จึงจะเห็นตัวเห็นตนจริงๆ จึงจะเห็นความบริสุทธิ์จริงๆ หัวใจหลักของออกพรรษานั่นก็คือ ผู้ไปเป็นบรรพชิตครับ เป็นบรรพชิตภิกษุสงฆ์นั่นล่ะ ผู้จะไปรักษาพรหมจารี ความบริสุทธิ์ ความดีงามทั้งหลายนั่นล่ะ หมายถึงรักษาศีล ขัดเกลากิเลส และก็ศึกษาธรรมะจนรู้แจ้งเห็นจริง จั่งมาประกาศบอกชาวบ้านครับ จั่งมาเทศน์ให้ฟังนะครับ คำว่าเทศน์กับเว้า มันความหมายเดียวกันครับ เวทนา มันเป็นเวทนาครับ นี่ล่ะ การสิซ่อยกันได้นั่นก็คือเผยความจริงสู่กันฟังครับ มันจึงจะเข้าใจได้ ผู้ได้ฟังครับ ผู้เผยนั่นต้องเข้าใจซะก่อน ถ้าผู้เผยเผยความบ่จริง ผู้ได้รับฟังก็ได้รับความบ่จริง มันก็เป็นไฟลามโกนครับ คำว่าไฟลามโกนนั้นบ่เกิดประโยชน์ครับ มีแต่จะไหม้ตัวเขาเองแล้วก็ตัวผู้อื่น เป็นโมฆะครับ เป็นสิ่งที่บ่ดี บ่ควรจะประกาศไปครับ การจะซ่อยกันนั่น จริงๆ นั่นก็คือซ่อยให้ดีขึ้นครับ บ่แม่นว่าซ่อยให้ต่ำลง บ่แม่นว่าซ่อยทำลายกันครับ มื้อนี้ผมก็มาเล่นนำพี่น้องประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันจบบ่ได้ครับ มันเป็นเรื่องที่ยาวไกลครับ กงกรรมกงเกวียนสังสารวัฏฏะ มันจะบ่มีมื้อจบครับผม ถ้าโลกเฮายังมีอยู่ครับ ทักทายกันส่ำนี้ครับ สวัสดี